พอเพียงนี้อาจจะมีมาก อาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ต้องให้พอประมาณตามอัตภาพ พูดจาก็พอเพียง ทำอะไรก็พอเพียง ปฏิบัติตนก็พอเพียง พระราชดำรัสพระราชทานแก่คณะบุคคลต่างๆ ในโอกาสเข้าเฝ้าถวายชัยมงคล วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งช้าง เป็นสถานศึกษาในสังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดน่าน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่บ้านทุ่งอ้าว หมู่ที่หนึ่ง ตำบลและอำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีเอกลักษณ์ของสถานศึกษาคือ ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของผู้เรียนคือ มีจิตอาสา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของสถานศึกษาคือ ส่งเสริมคุณธรรม นำความรู้ สู่วิถีพอเพียง
มีบทบาทหน้าที่ในการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ สาม รูปแบบการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จัดการเรียนรู้ภายใต้ปรัชญาคิดเป็น บนพื้นฐานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
โดยมีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล สี่ แห่ง ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง จำนวนหนึ่งแห่ง ห้องสมุดประชาชนอำเภอทุ่งช้างจำนวนหนึ่งแห่ง และมีฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน สี่ ฐานการเรียนรู้ เพื่อให้บริการประชาชนทุกช่วงอายุ และจัดการศึกษาร่วมกับภาคีเครือข่าย
ด้วยความมุ่งมั่นที่จะศึกษางานพระราชดำริ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จ
พระบรมชนกาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สานต่อพระราชปณิธาน ซึ่งสอดคล้องกับพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เป็นแหล่งศึกษาดูงานขยายผล และเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้แก่สถานศึกษาทั่วไป สถานศึกษาเครือข่าย หน่วยงาน ชุมชน องค์กร และผู้สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งช้าง จึงขอรับการประเมินให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ข้อมูลด้านบุคลากร
ผู้บริหาร นาย natthawat hongjui ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอทุ่งช้าง ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างต่อเนื่อง ได้ศึกษาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักการทรงงาน โดยศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง และรับการอบรมจากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานภายนอก รวมถึงการศึกษาดูงานจากแหล่งเรียนรู้ สั่งสมประสบการณ์ และนำองค์ความรู้มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อสถานศึกษา เป็นวิทยากรอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ ดังจะเห็นจากการได้รับเชิญเป็นวิทยากรทั้งหน่วยงานในสังกัด หน่วยงานภายนอก และภาคีเครือข่าย ในการบริหารสถานศึกษา ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เป็นแนวทางในการบริหารสถานศึกษา เสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรอยู่อย่างพอเพียง
ด้านการบริหารงานทั่วไป ได้ใช้หลักกระบวนการบริหารสถานศึกษา บนพื้นฐานความเหมาะสมกับทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด เริ่มตั้งแต่การศึกษาสภาพปัญหา ร่วมกันปรึกษาหารือ วางแผน จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ด้านการบริหารงานวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และบริบทของอำเภอทุ่งช้าง ส่งเสริมทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ และเตรียมความพร้อม เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต และการใช้แหล่งเรียนรู้เป็นฐานการเรียนรู้
ด้านการบริหารงานบุคคล ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการบริหารการศึกษาของสถานศึกษา ส่งเสริม สนับสนุนและพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ทำให้ครูมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการปฏิบัติงาน และองค์ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการบริหารงานงบประมาณ สถานศึกษาได้มีการประชุมบุคลากร เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี รวมถึงแผนการใช้จ่ายงบประมาณ โดยมีการจัดสรรงบประมาณอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ ถูกต้อง และเหมาะสมกับโครงการและกิจกรรมต่างๆ
นอกจากนี้ผู้บริหารมีนวัตกรรมรูปแบบวิธีการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ดีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้รูปแบบการพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ด้วยรูปแบบ ที ซี เอช ดี โอ แอล อี Model มาเป็นหลักในการบริหารสถานศึกษาให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากผลการปฏิบัติตนโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้กับการดำเนินชีวิตประจำวัน และกิจกรรมต่างๆของสกร ระดับอำเภอทุ่งช้าง ส่งผลให้ได้รับการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นเชิงประจักษ์ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับประเทศ
หนึ่งจุดสอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งช้าง มีครูและบุคลากรจำนวน สิบ คน ครูทุกคนได้รับการพัฒนาองค์ความรู้ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาอย่างต่อเนื่อง จากการอบรม สัมมนาโดยหน่วยงานต้นสังกัด รวมทั้งเชิญวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้ ครูและบุคลากร ศึกษาเรียนรู้ พัฒนาตนเองจากการเรียนรู้แบบออนไลน์ ศึกษาดูงานจากหน่วยงานหรือแหล่งเรียนรู้เช่น โครงการอบรมพัฒนาศักยภาพผู้บริหาร ครูและบุคลากร เพื่อขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการถอดบทเรียน การจัดการเรียนรู้สถานศึกษาพอเพียง ด้านการศึกษา
ครูผู้สอนยังมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ หรือ พี แอล ซี ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สามารถออกแบบจัดทำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดทำสื่อนวัตกรรม และบูรณาการศาสตร์การพัฒนาสามศาสตร์ ทุกระดับทุกสาระการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน ในการจัดการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดกระบวนการเรียนการสอน ทำให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง คนดีและมีความสุข ตามหลักความพอประมาณมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี
ครูได้รับรางวัลการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ ระดับประเทศประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลรองชนะเลิศ โครงงาน มหัศจรรย์ผลิตภัณฑ์จากเส้นใยกล้วย และได้รับรางวัลการปฏิบัติงาน ดีเด่น ระดับประเทศ สาขาข้าราชการครูดีเด่น รางวัลที่สอง การปฏิบัติงาน สกรดีเด่น สาขา ครูศูนย์การเรียนชุมชน ชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง ระดับภาคเหนือ
หนึ่งจุดสาม ผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งช้าง เตรียมความพร้อมของผู้เรียน ให้มีความรู้ ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมุ่งเน้นการเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ผ่านโครงการกิจกรรมดังนี้ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จัดการเรียนรู้ตามโครงสร้างหลักสูตร การศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ห้าสิบเอ็ด จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้ผู้เรียนทุกคนได้ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียง สาระทักษะการดำเนินชีวิต ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับรายวิชาทุกสาระการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนตระหนักและเห็นคุณค่า หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตร โดยออกแบบและบูรณาการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จัดกิจกรรมแยกตามฐานการเรียนรู้ใน สี่ ฐานการเรียนรู้
การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ผู้เรียนได้รับการเรียนรู้โดยการบูรณาการในงานการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การเรียนรู้ตลอดชีวิต ผู้เรียนได้รับการเรียนรู้โดยการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดการเรียนรู้ในกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน จากการศึกษาเรียนรู้จากกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้ผู้เรียนแกนนำจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจ มีการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียนคนอื่น มีส่วนร่วมในการขยายผล และขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ชุมชนและสถานศึกษาอื่น เช่น นายสมพรศรีโลภา ได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติที่มีผลงานโดดเด่น เขารับโอวาทจากนายกรัฐมนตรี แพทองธารชินวัตร และรับโล่เกียรติคุณจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และมีการร่วมจัดนิทรรศการนำเสนอผลงานของผู้เรียน การประกวดโครงงาน รางวัลที่ผู้เรียนแกนนำได้รับ เช่น รางวัลรองชนะเลิศการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะระดับประเทศ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่อง มหัศจรรย์ผลิตภัณฑ์จากเส้นใยกล้วย เป็นต้น
หนึ่งจุดสี่ คณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งช้าง ให้ความสำคัญต่อบทบาทของคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่าน มีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีส่วนร่วมในการสนับสนุน ส่งเสริม ร่วมคิด ร่วมพัฒนา และขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ผ่านการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษา ร่วมเป็นวิทยากร ถ่ายทอดให้ความรู้ สนับสนุนกิจกรรม ร่วมขยายผลขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ภายนอกสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้การดำเนินงานบรรลุวัตถุประสงค์ เป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปี และมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้เรียน และคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา
มีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในสถานศึกษา
เช่น พระมหารุ่งปิยวาจโก ร่วมเป็นวิทยากร แลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงการเปิดโลกการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำรงชีวิต
ด้านที่ สอง ข้อมูลด้านอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ สิ่งแวดล้อม สองจุดหนึ่ง อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งช้าง มีอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ที่มีความสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัยต่อการเรียนรู้ พื้นที่เพียงพอรองรับผู้ศึกษาดูงาน มีห้องประชุม มีศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นห้องข้อมูลสารสนเทศ ที่ประกอบด้วยองค์ความรู้ของฐานการเรียนรู้ การถอดบทเรียน ฐานการเรียนรู้หลักการทรงงาน ตัวอย่างแนวพระราชดำริศูนย์ศึกษาพัฒนาตามแนวพระราชดำริ แผนการจัดการเรียนรู้ ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อบ่มเพาะอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ครบทุกกลุ่ม ส่งผลให้ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลและได้รับรางวัลหน้าบ้านสวย หลังบ้านสวน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับจังหวัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งช้าง ได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น เป็นต้น
สองจุดสอง แหล่งเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งช้าง มีฐานการเรียนรู้หรือกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ฐานการเรียนรู้ที่บ่มเพาะอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง จำนวน สี่ ฐานการเรียนรู้ประกอบด้วย หนึ่ง ฐานการเรียนรู้สวนครัวพอเพียง สอง ฐานการเรียนรู้กาแฟดีมณีพฤกษ์ สาม ฐานการเรียนรู้เอาไม้กล้วย สี่ ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่ประดู่หางดำ มีสื่อการเรียนรู้ มีแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และจัดกิจกรรมตามแผนอย่างถูกต้องและชัดเจน มีแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีแบบประเมินความพึงพอใจการใช้ฐานการเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรม มีองค์ความรู้ของฐานการเรียนรู้ และการถอดบทเรียนฐานการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีแบบสแกน คิว อาร์ Code พร้อมทั้งมีการปรับปรุงพัฒนาฐานการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง
ด้านที่ สาม ความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานภายนอก สามจุดหนึ่ง ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่นในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งช้าง ได้ขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษา สถานศึกษามีการทำบันทึกข้อตกลงร่วมพัฒนากับกลุ่มทอผ้าบ้านไหลทุ่ง หมู่ที่ สาม ตำบลปอน และร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ส่งผลให้กลุ่มทอผ้าบ้านไหลทุ่ง ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดและเผยแพร่ ผลการดำเนินงานเครือข่ายองค์กรความรู้ เค บี โอ จังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สามจุดสอง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด และหรือหน่วยงานภายนอกภาครัฐ ทางเอกชน และชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งช้าง มีการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับหน่วยงานที่สังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดน่าน มีการพัฒนาบุคลากร หลักสูตรการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมให้สถานศึกษา เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ซึ่งมีผู้บริหาร ครูแกนนำของสกรระดับอำเภอทุ่งช้าง เข้าร่วมอบรม และนำองค์ความรู้ประสบการณ์ที่ได้รับมาขยายผลให้กับครู และผู้เรียนทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา
อีกทั้งชุมชนให้ความร่วมมือในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้และฐานการเรียนรู้ รวมทั้งภูมิปัญญาถ่ายทอดองค์ความรู้ในชุมชน จนทำให้เกิดการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์แหล่งเรียนรู้ในชุมชนทั้งสี่ตำบลของอำเภอทุ่งช้าง โดยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งนี้ เมื่อศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งช้าง ได้รับการประกาศให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาแล้ว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งช้าง มีแผนการรองรับการศึกษาดูงาน โดยให้ผู้ขอเข้าศึกษาดูงาน แจ้งกำหนดการดูงานมายังสถานศึกษาก่อนล่วงหน้าอย่างน้อย สอง สัปดาห์ เพื่อแจ้งจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม ฐานการเรียนรู้ที่ต้องการศึกษาดูงาน ชื่อผู้ติดต่อและหมายเลขโทรศัพท์เพื่อประสานงานต่อไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งช้าง ขอบคุณท่านคณะกรรมการประเมินเป็นอย่างสูง